สวัสดีครับวันนี้ก็ไม่มียอด Acer จะมาไลฟ์ Acer นะครับวันนี้มีลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ มาดูในเรื่องของ Lenovo กับ Lenovo มานะครับรุ่นนี้จะอยู่ที่ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับผมได้แนะนำในเรื่องของแอร์ตัว Acer นะครับที่เป็น Core ไอ เก้า ในราคาที่เท่ากันนะครับ แต่ว่าลูกค้าได้รับข้อมูลนะครับเป็นตัว Core ไอ เก้า นะครับแรมสิบหกกิกแล้วก็ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์การ์ดจอเป็น สี่พันห้าสิบ นะครับเข้าตัว Lenovo ที่ดูมาครับแต่ตัว Lenovo นะครับจะเป็น ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด นะครับ Gen สิบสาม นะครับ เอช เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จะได้แรมมาที่ ยี่สิบสี่ นะครับมี เอส เอส ดี อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง นะครับผม แล้วก็จะมีการ์ดจออยู่ที่ สี่พันห้าสิบ ได้แนะนำลูกค้าเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโปรโมชั่นการผ่อนชำระนะครับของ Acer ก็ค่อนข้างที่จะมีหลากหลาย แต่ในเรื่องรูปลักษณ์และดีไซน์ลูกค้าจะดูมาเป็น Lenovo มาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้เบี่ยงเบนความสนใจลูกค้าจึงกลับไปขอตัดสินใจและดูสเปค ตามดูสเปคเพิ่มเติมอีกทีในเรื่องของการผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ผมได้แจ้งทางลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ในทางการขายถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ส่วนลดเพิ่มเติมผมได้แนะนำในเรื่องของการเปิดเบอร์ เปิดเปิดเบอร์ใหม่ครับของ True หรือการเปิดการย้ายค่ายของ True นะครับได้ส่วนลด ห้าพันห้าร้อย เริ่มต้นเช่นกัน หรือว่าการย้ายค่าย เจ็ดพัน บาทเช่นกันนะครับเข้ามาเป็นส่วนลดตรงนี้ได้ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่มีบัตรเครดิตผมได้แนะนำในเรื่องของการสมัคร เอส เอ Nano นะครับ เพื่อที่จะช่วยในการผ่อนนะครับ จะมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ เพื่อที่จะผ่อนได้นะครับ นานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนนะครับผม ลูกค้าจึงกลับไปตัดสินใจเพิ่มเติมนะครับ อาจจะมาซื้อภายในวันหลังครับ